ตรงนี้นะคะ ปุ๋ยพามา ดูนะคะ ต้นดอกไม้กวาดนะคะ เนี่ยค่ะ คือเขาจะอยู่ตามเทือกแนวเขาตรงบริเวณที่พื้นที่ที่ปุ๋ยมาเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ตลอดแนวนี้เลย เนี่ยค่ะ ลักษณะต้นเขาจะเหมือนไผ่นะคะ เป็นกอค่ะ ขึ้นตามแนวหินเนี่ยนะคะ เยอะมากเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่ว่าเขาเก็บดอกไม้กวาดเสร็จแล้วเขาก็จะตากแดดแล้วก็ไปทำดอกไม้ฝาดนะคะ อันนี้ปุ๋ยก็เลยถ่ายวิวมาให้ทุกคนนะคะ จากด้านบนนี้นะคะ เพราะด้านล่างก็จะเป็นสวนปาล์มกับสวนยางนะคะเนี่ยอันนี้นะคะ เป็นมัดที่เก็บมาเมื่อวานใช่ไหมคะอันนี้
ค่ะเนี่ย ที่แกไปเก็บมาเมื่อวาน
ค่ะค่ะ
อันนี้ไอ้
ถ้าอย่างนี้นี่น่าจะทำได้สักกี่อันอ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่
น่าจะสัก10 อันได้มั้ง
โอ้เยอะเยอะอยู่นะอาเนาะ
เยอะ10 อันก็ถือว่า10
จ้ะ
อัน
อันนี้เราปุ๋ยจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าดอกเขาจะแบบอมม่วงอมเขียวนะคะ
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่นั่นแหละให้เขาดูใกล้ๆอ๋อ
คือเป็นดอกที่สมบูรณ์นะคะ ค่ะ
เขาเอาก็ใส่ปุ๋ยยางแล้วมันมีปุ๋ยด้วยมันเลยสวยอะ
อ๋อ ค่ะ เขาช่วยใส่ปุ๋ยนะคะอันนี้มันก็เลยงามนะคะค่ะ
ใช่
อันนี้นะคะ เรามาดูวิธีการตาก
จ้าจ้าจ้า
ดอกหางนกยูงหญ้าหางนกยูงนะคะ
จ้าจ้า
หรือดอกไม้กวาดนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้มันจะขึ้นตลอดปีไหมคะอาหรือว่า
เออปีละครั้งลูกออกดอก
ปีละครั้ง
เราจะเก็บดอกได้ปีละครั้ง
อ๋อช่วงเดือนไหนคะ
นะ เนี่ยเดือนนี้ค่ะเดือนนี้ช่วงนี้นี่เดือนกุมภาเนาะ
นี่เดือนกุมภาใช่ใช่
อ่า กุมภาแล้วต้องตัดให้เสร็จแล้วเสร็จประมาณเมษา
ค่ะ
เพราะว่าฝนยังไม่ตกเราได้เอามาตากดอกนี่ตากแบบนี้เก็บไว้
ค่ะ
นู่นโรงเก็บพอเก็บไว้ก็นานๆถึงจะเอามา เวลาตากเสร็จแล้วอันนี้เราต้องมาตีนะเนี่ย
ค่ะ อ๋อต้องเอามาฟาดใช่ไหมคะ
ต้ อง มาฟาดฟาดฟาดให้ไอ้เนี่ยเกสร
ดอกเกสรอ๋อเกสร
กระจายออกให้หมด
ค่ะ
หลุดออกให้หมด
ค่ะ
เหลือแต่ดอกที่เอามาทำไม้กวาดนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะ
อันนี้นะคะหลังจากที่เราตาก
เนี่ยหลังจากแห้งแล้ว
แห้งแล้วนะคะ ก็จะมาตีให้เกสรมันร่วงนะคะ
เกสร เกสร
ค่ะ
เหลือแต่ก้านก็เหมือนข้าวเนี่ยเหลือแต่ตังนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยอยู่ที่บ้านคุณอาประเสริฐนะคะนามสกุลเลยนะคะอา
ทุ่มแก้วทุ่ม
ทุมแก้วนะคะ ค่ะ คุณอาจะมาสาธิตนะคะทำไม้กวาดนะคะ ให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นหวายที่อาไปเก็บมา
วาย ใช่
แล้วก็
เอามาก็ต้องเหลาต้องทำให้เล็กนะ
ค่ะ
ทำขนาด มันก็ทำง่ายนิดเดียวถ้าทำเป็นแล้วนี่ดึงนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่หวายมันไม่หลุดไง
อ๋อ
นั่นแหละ มันปีกว่าเลยกว่าอยู่แถวตรงนี้ มัน
คือมันอายุการใช้งานมันจะทนกว่า
ทนกว่า
ใช่
ถ้าบางบ้านก็ใช้ถึง2 ปี
ค่ะ
มันขาดไปทีนิดมันกร่อนไปเรื่อยๆแต่มันไม่หักเหมือนไม้กวาดตลาดมันหักตรงนี้
ค่ะ
มันร่วงนะพอหลุดมันก็หลุดไปเลย
อ๋อ
แต่นี่ไม่หลุด
ค่ะ
นั่นแหละอย่างไรเสียไหวที่ผูกอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่หลุดมันเหลือ แต่ก้านแต่โคนต้นแหละแต่โคนก้านนี้แหละ
อันนี้อาต้องมาแยกว่ามันสั้นมันยาวอะไรใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยต้องแยกเป็นสองส่วน
ค่ะ
ก็ดอกมันธรรมชาติมันก็สร้างไว้แล้วแต่เรารู้จักเวลา เราเก็บ
ค่ะ
เราเก็บตกติดจากนี้
ค่ะ
แต่นี่ธรรมดาอยู่ตรงโน้นแล้วเอาฟาดให้เกสรมันร่วงนะ
นี่นะคะ ค่ะ
ขั้นตอนนั้นข้ามไปแล้วเนี่ย
ค่ะ เราก็จะได้เป็นอันนี้หญ้า ดอกหญ้า
เป็นดอกหญ้าเป็นดอกพอร่วงแล้วก็ต้องมาเนี่ยมาแกะมาปลิดให้ได้ขนาดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มารวมแล้วก็ เนี่ยขั้นตอน แต่ เขาจะ ให้นักศึกษามา เนี่ยมาทำว่าเดี๋ยว บนนี้ที่อยู่ตำบลโรราโซน5หมู่5นี่ ยัง นักศึกคนเดียวแล้วตายไปแล้วสอง
<laughs> อันนี้เอา
<laughs> นี่ยังอยู่คนหนึ่งแล้ว
รักษาไว้นะคะ เนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
รักษาและจะ และจะถ่ายทอดให้เด็กๆมัน
ค่ะ อืม อันนี้นะคะ
นี่
จริงๆ อันนี้อาทำแบบนี้เป็นแบบเดียวมาตลอดใช่ไหมคะไม่มีแบบอื่น
แบบเดียวถ้าสมมติว่าถ้าเราเปลี่ยนแบบก็ได้จะเอาแบบทรงอะไรก็ได้
ค่ะ อ๋อแต่ที่นิยมก็คือแบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่การ แต่การผูกแต่ ที่นิยมทั่วไปก็แบบนี้ทั้งนั้นและกี่ปีกี่ปีก็อยู่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ใครผูกก็ บางทีก็เพี้ยนไปนิดนิดหนึ่ง
ค่ะ
ทรงมันเพี้ยนไปนิดนิดหนึ่งแต่ว่าการใช้งานน่ะแบบว่าเราใช้แล้วดูด้วยว่า มันจะส่วนไหนมันจะขาดหมดก่อนจะก่อนเร็วกว่าเราก็เอา
อ๋อ
ตรงไหนที่ปะทะกับพื้นเยอะ
ค่ะ
เราก็ให้มันหนาเล่นทำเล่นเล่นแต่ตอนแรกอะแต่ว่าเมื่อตอนนี้แบบว่าเราก็
ค่ะ
มีดอกหญ้าเองมันธรรมชาติมันขึ้นให้
ค่ะ
แล้วก็พอดีกับคนทำ ก็ทำได้
ค่ะ
เลย
อันนี้ค่ะแป๊บเดียว
แรงดอกหญ้าในป่ายางให้เป็นทุนในเป็นทุนหรือเป็นแบบว่า มีคุณค่า
ค่ะ
ดอกหญ้าที่ธรรมดามันก็ร่วงโรยไปตามพอถึงเวลามันก็ร่วงไป
ค่ะ
แต่เราเก็บช่วงนี้เอาใช้ประโยชน์ เพราะตอนนี้ก็เริ่มไปได้ถ้าสมมติว่าทำเป็นจริงเป็นจังก็ไปได้
ค่ะ
แต่ดับว่าจะสวยไหมทรงจะสวยไหมอะไร มันไม่มีใครทำได้แล้วเด็กๆไม่เอามันจูจี้จุกมันหลายเรื่องเลย
<chuckles> ค่ะ
เอาหวายมาจากเอาหวายเส้นมาทำเป็นตอก
อืม
ทำเป็นตอกเอาไอ้หวายใหญ่มาทอทำเป็นด้าม
ค่ะ
หลายขั้นตอน ไม้กวาดนี้ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก
อืม อันนี้ปกติที่อาทำขายเขามารับถึงบ้านเลยใช่ไหมคะ
อะไรวะถึงบ้านมา ได้30-40 อันน่ะราชภัฏก็ให้โทรเข้ามาเอาแต่ถ้าต่ำกว่า40 อันเขา ไม่มาบอกว่าต้องได้เยอะๆแต่นี่ไม่ได้ถึง30เลยเดี๋ยวก็มีคนมาเอาหมดเลย
อ๋อ ค่ะ <chuckles> อ๋อ ค่ะ อันนี้นะคะที่ทำสำเร็จแล้วนะคะก็จะมาแขวนไว้ตรงนี้แต่อาบอกว่า ทำจริงๆก็คือไม่พอขาย เพราะว่าจะมีคนมารับตลอดมาเอาไปตลอดนะคะ
เขาพาไปขายเลยพวกไอ้ที่ขายเขาพาไปตั้งไอ้ขายที่ร้านนั่นเขาไปขายจาก100เขา
อันนี้นะคะ ก็ใช้เวลา ไม่นานนะใกล้ได้ครึ่งทางแล้วนะเนี่ยค่ะ <laughs> พอได้8แล้วทำไงนะคะเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเอายาวกันทีนี้
อ๋อพอเราได้8แถวอะค่ะคุณอาบอกว่าต้องทำทั้งหมด16แถวใช่ไหมคะ
ครึ่ง
และอันนี้ก็ได้คือได้ครึ่งทางได้8แถวก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนดอกหญ้าเหรอคะ
เปลี่ยนดอกหญ้าขนาดดอกหญ้าเดี๋ยวนี้ต้องโน้มไม่ได้ได้ทรงเลยทีนี้
ขนาดดอกหญ้า ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นขั้นตอนที่
ขั้นตอนอีกขั้นหนึ่ง
ยากอยู่
ไม่ยากเลยแต่ถ้าเราทำทีเดียวมันถ้าไม่ได้ทรงเหมือนกันหมดอันนั้นมันเหมือนกันหมดเพราะเรา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอาตรงนี้ลงให้ได้เหมือนกันนะ
อ๋อ
เลยมันอยู่จะเหมือนกัน
อ๋อ ให้มันโค้งค่ะ
มันโค้งความโค้งอ่ะความมุน
ค่ะ
ถ้าเราทรงเดียวมันก็นี่ได้อย่างนี้ หานทำกระด้งมันทำไม่เป็น
<chuckles>
ทำกระด้งกระด้งฝีมือจริงๆ
ค่ะ หมายถึงว่าเอาหวายอะค่ะ
ไม้ไผ่กับหวายนี่แหละกระด้งแบบนู้น
ค่ะ อืม
ที่เราขัดข้าวมันจะหายไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะเหมือนคนไม่มีใครทำ
ถ้าคนไม่มีใครทำแล้วก็มันไม่มันคนทำก็ตายไปหมดแล้ว
ค่ะ <laughs>
เป็นฝีมืออย่างแรงเลยขอบก็เลยก็
อันนี้โอ้โห
วิ่งไอ้ไม้กวาดนี่มันหาน
เริ่ม
ให้
ค่ะ
แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้
ตอนเมื่อกี้ที่อาบอกเมื่อวานที่มาถามมาว่า
ทุกวัน
ด้ามมันนะคะถ้า มันจะเป็นด้ามอันนี้เป็นขนาดใหญ่หน่อย
นี่ขนาดใหญ่ไอ้ไซส์โน้นไอ้ขนาดใหญ่แบบนี้
ค่ะ
เราขายตามบ้านบ้าน
ค่ะ
เพราะบ้านบ้านเขาชอบใหญ่ๆไอ้โน้นเขาว่าไม่ถนัดมือ
อ๋อเดี๋ยวไปดูอันนะ
แต่ถ้าส่งไปไอ้ตลาดที่ให้ตลาดมาเอามันต้องถูกขนาดโน้น
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
เพราะคนเมืองก็ใช้ไม้กวาดโน้น
ค่ะ
จะเคยชินเลย
ค่ะ
ไม้กวาด
นะคะเป็นด้ามไม้กวาดที่เขาทำ
ยังไม่ทำทีเพิ่งเอามาตัดมาไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรที
เอา มาตัดเป็นท่อนๆนะคะเนี่ย
ที่ห่อนั้นถ่ายตรงนั้นได้นะถ่ายที่ไปอยู่ในนั้นก็ได้นะที่ห่อแล้วก็อยู่ตรงนั้น
อันนี้เป็นแบบยังสดอยู่นะคะ
มัน
หวายมันเหนียวมากเลยเนาะ
โอ้ย
อ๋อ
เหนียวแล้วมันเหมือน มัน แบบว่าถ้าตามภาษามันก็บีบไปเลยมันรีดแล้วว่ามันถอยไม่ได้
<laughs>
<laughs> ต้องสับอย่างเดียวนี่ต้อง
อ๋อ
ถ้าดึงไปแล้วไม่เหมือนในร่อนเรา
ค่ะ
มันก็หลุดได้แต่นี่มัน
ค่ะ
อยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะ
ตายตัว มันไม่หลุดเลย เขาก็มีไอ้ตัวนี้เขาทำมาขายแล้วเดี๋ยวนี้เส้นนี้
ค่ะ ไม่ถึงเอาจะขายเฉพาะหวายเอาแล้วให้เราทำไปซื้อมาทำ
แต่ราคาไม่เหมือนกันนะไอ้เส้นที่ทั่วไปตลาดที่เขาซื้อมาซื้อเขาบอกต้องการหวายอย่างเดียวนี้หวายทั้งสามแล้วหวายหวายหวายเลยหมดเลยทั้งด้ามทั้ง
ค่ะ อ่า
ด้าม ไม่มีอะไรหวายหวายทั้งนั้นเลยไม่ไหวแบบว่าหวายหวายหวายเลย
<laughs>
หวายผูกหวาย ทุกอย่างแต่ดอกอย่างเดียวนี่ที่ไม่ใช่ดอกหวาย
ค่ะ แล้วปกติแถวนี้เขาเอาดอกมาตากขายไหมคะ แบบ
ไม่มีแถวนี้ไม่มีแต่ที่ว่านู้นนะแถวไอ้
ไม่มี อ๋อ
ตรงนั้นก็ แถวปะโต๊ะแถวนู้นนะแถวไอ้ชุมพรน่ะติดเขตชุมพร เขามีโรงงานหรอกเขามีโรงงานเขาก็เก็บขายมันขึ้นเยอะตามภูเขาอะ
ค่ะ
ตามเนินเขามันก็เต็มไปหมดแหละ
อันนี้ใกล้จะ เสร็จแล้วนะคะ จริงๆคุณอาก็ปลูก เป็นสวนมีหลายอย่างใช่ไหมคะสวนปาล์ม
ใช่
ปาล์มปลูกปะคะไม่ปลูก
ปาล์มไม่ได้ปลูก
ปลูกแต่
ยางทุเรียนสารพัดอะไรนี่
ยาง ทุเรียนแล้วก็ผลไม้ทั่วๆไป
<laughs> มา ผลไม้มาผลไม้มีไม่มากแต่ว่ามีเกือบทุกอย่าง
เหรอคะ มีเกือบทุกอย่างโอ้โห
นักศึกษาที่มันมาทำจบอ่ะ
ค่ะ
มันมาอยู่ที6-7 คน
ค่ะ
บ้านพ่อมีทุกอย่างเลยปะ <laughs> พอดีมันมาตอนนั้นมาไอ้คนเหนือมาอยู่
<laughs> ค่ะจริงๆบ้านอาก็
ไอ้
หนูรู้มาว่าพี่แจ๊บบอกว่าทำเกี่ยวกับพวกยาสมุนไพรด้วยอ๋อ
ยา ด้วยทำสามอย่างนี่
โอ้โห
สามอย่างไอ้ไม้กวาดแล้วก็เบรกแตกแล้วก็ยา
ค่ะ อ๋อก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพวกกล้วย
ใช่ใช่
กล้วยแบบกล้วยฉาบอะไรอย่างนี้นะคะ
มันมีคนเดียวบนนี้ก็มีคนเดียว <laughs> ตัวตากด้วยตากอบ
แล้วก็กล้วยตากด้วย อ๋อ อันนี้เราตัด ให้เข้ารูป
อะไรเขา
กับด้ามไม้กวาดใช่ไหมค่ะ
ตัดด้ามนะทีนี้
อืมคมเหมือนกันนะเนี่ยที่อาถือกรรไกรถืออะไรอ่ะ
มีดมีดหับนี่มีด
อ๋อ สำหรับทำเลยหรือว่ามันเป็นมีดอย่างอื่นที่เรา
ทำไม่อะ มันมีดอย่างอื่นเลย
อ๋อ
เอาไอ้ติดตายางติดอะไรอยู่ก่อนมันหักไปท่อนหนึ่งแล้วแต่ว่าเห็นมันคมดี
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ เลยมาทำอืมคมจริงอ่ะ
เลย มันมาได้ตามห้าเลยมันเล็กอ่ะ
ค่ะ
แล้วคัตเตอร์โน้ตทำมันก็หักไปเรื่อยเลยปรากฏแดงๆแป้ง
อืมใช่ใช่
ไอ้นี้ไม่หักมันบาง
มันบางอะเนาะ ค่ะเออแต่คมมากเลย
ไอ้นี้ คมนี่ขนาด
ค่ะ
รับตั้งหลายวันนะ
อ่า
แต่ต้องจับเลยแหละ
ค่ะ
น้องแก้วแม่แต่ว่า มีด
<laughs>
<laughs> มีดทำไมกว่าบอกถ้าใหญ่แล้วเอาไปไหนมันเข้าได้ใหญ่อะเนี่ยเราจะแทรกซ้อนได้เลยแต่ว่าถ้ามีดใหญ่จะพลิกไปพลิกมาเลย
ค่ะ อ๋ อ ใช่ใช่ ค่ะ
นี่ธรรมชาติมันให้
ใช่ <laughs> แล้วก็ดัดแปลงเอาได้เนาะ
<laughs> เพียงได้
อืม
เดี๋ยวนี้
อืม
มันเหี้ยนจนจะหมดแล้ว
ค่ะ อืม อันหนึ่งก็1 ชั่วโมงนะประมาณ
ประมาณชั่วโมงเลยถ้าว่าเราตั้งใจถ้ารีบจริงๆก็ไม่ถึงหรอก
ชั่วโมงหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อน วันหนึ่งผูกได้15 อันตอนนี้ยัง10 อันเลยมั้งความแก่ความอะไรมัน
<laughs>
<laughs> ตาเลยมันช้าไปหมดเลย
เก่งแล้วค่ะเนี่ย 15 อัน สมมติ15 อัน จริงๆอ่ะเท่ากับเราลงทุนก็ลงทุนที่เรา
ไปหา
ค่าน้ำมันเราไปเอาดอกหญ้ามานะคะแล้วก็ลงทุนลงแรงเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าทุกส่วน
เกี่ยวของดอกหญ้า ทุกส่วนเราไม่ต้องซื้อ
นี้ก็คือไปหาในป่าตรงภูเขาด้านหลังที่เป็นสวนยางตรงนี้นะคะ ที่ปุ๋ยไปถ่ายมาเมื่อกี้เองอะค่ะ เนี่ยค่ะ
นั่นแหละเอาริมๆไป
แต่ว่าเขาจะเป็นช่วงที่เขาออกก็จะเป็นช่วง ไหนคะธันวาถึงกุมภานะคะ
เนี่ย เนี่ย ครับ
ที่ดอกหญ้าจะออก
เดือนนี้ออกเหมือนทุกปี
อ๋อ พอออกเสร็จแล้วต้นมันก็จะแห้งตายไปใช่ไหมคะหรือว่ามันเป็นตอ
ต้นแล้วก็ ขึ้นใหม่
ออกขึ้นใหม่
แล้วก็มันขึ้นใหม่แล้วไม่เห็นน่ะไม่แกล้งสังเกตดูที่โคนต้นมันจะเป็นหน่อมาเยอะเลย
เหมือนหน่อไม้เลยนะใช่ไหมคะ
ครับไอ้ขาด
อ๋อ
พอมันมีแผล
ค่ะ อันนี้มันดึงแล้วมันขาดนะคะ เดี๋ยวคุณอาจะต่อใหม่ใช่ต่อได้
ต่อ ได้ต่อสบายเลยต่อไม่ต้องยากเลย
คุณอาบอกว่าหวายเนี่ยมันยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วเวลาเราทำมันก็จะแบบเข้า
ไหว
รูปแล้วก็เหนียวทน
เนี่ย นั่นดูมันจะเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ เห็นไหมคะสวยงาม <laughs> ส่วนมากที่เห็น ในกรุงเทพที่เขาทำเขาใช้เชือก
นั่นแหละเชือก
ไนลอนนะคะสีแดง
นั่น เนี่ยเนลอนมั่งไอ้เชือกไอ้เขาทำเขามีขายโรงงานเขาทำเพชรเนี่ยทำเป็นเส้นอย่างเนี้ย
สี ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เอาเหมือนเป็นชัน
ใช่
เอามา
มาแปะ
แปะแปะให้มันเหมือนมันแน่นขึ้นใช่ไหมคะหรือว่าไงคะ
แม่น้ำ ไม่รู้เลยเมื่อก่อนก็เขาที่แถวนี้ก็มีน้ำชันมั่งไอ้
อ๋อ
เนี่ยพวกไอ้น้ำยา
ค่ะ
ทา
แต่อันนี้เราไม่ต้องนะคะเราก็ใช้แบบนี้เลยก็ทนนะคะ
สแลก ไม่ต้อง ใช้เป็นเหมือนกันรับรองว่าไม่หลุดให้เด็กนั่งเลยก็ลากได้
<laughs>
<laughs> ไม่มีปัญหาไม่เคย
อ่าอันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะเนี่ย
โอเค เสร็จแล้วเลย
เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ อืม แล้วอันนี้เดี๋ยวก็ตัด
ตัด
อ๋อตัดปลายนะคะ
ปลายแต่งหน่อย
อืมอันนี้เสร็จแล้วนะคะ
แต่ง อย่าให้เกะกะ ไว้ก็สองเส้นประมาณ
ค่ะ
4 เมตรสองเส้น
หวายที่หนูเห็นคือปกติหนูเข้าใจว่ามาต้นหวายมันก็จะขึ้นมันเป็นใบตรงๆแต่ไอ้ที่มันเป็นเส้นๆที่หนูเห็นตรงนั้น
ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
นั่นอีกชนิดหนึ่งนะ
อ๋ออีกเป็นหวายอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ก็ต้อง อีกแบบหนึ่งไอ้นี่หวายนี้
ค่ะ
ผ่าสี่ทรงนะ
ค่ะ
ได้เส้นหนึ่งท่อนหนึ่งได้สองอันไม้กวาดแต่โน้นใน
อ๋อ
เส้นหนึ่งก็ได้หนึ่งอันไม้กวาดก็ได้ผ่าครึ่งต้นเส้นเล็กกันนะ
อ๋อหวายที่หนูเห็นที่เป็นเส้นๆอ่ะคือมันเป็นตัวต้นหวายเลยใช่ไหมคะแล้วมันเลื้อยใช่ไหมคะ
อย่างนี้ ใช่ มันเลื้อย
อ๋อ
มันขึ้นบนต้นไม้นะ
ค่ะค่ะ แล้วเราก็ตัดออกมาแล้วก็ดึงมาเลย
ดึงลงมา
ค่ะอ้าวแล้วเวลามาเห็นอาขี่มอเตอร์ไซค์มาไงคะ
ก็
ผูกท้ายมาอย่างเงี้ยแล้วค่ะอ๋อลากกันมาเรื่อยๆใช่ไหม
ปลูกใต้ ลากมาเรื่อยๆมันเป็นป่าหญ้ามันไม่
อ๋อ
มันไม่ก่อน
ไปไม่ได้ไปคูดไปอะไรอะไรค่ะ
ไม่ได้ครูถ้า ถนนดำนี่ไม่ได้
ถ้าเป็นถนนไม่ได้อ๋อมันเป็นป่าหญ้า
ต้องรู้ด้วยไม่ใช่ว่าลากก็ได้ลากเอา ลากมาเป็นป่าบนใบไม้มันไม่ถลอกไง
<laughs> อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าบนขึ้นบนคอนกรีตถนนนี่ไม่ได้
ค่ะ นี่อันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเลยแน่นมาก
นั่น
นี่ก็ตัด
แต่มีดใหญ่ๆเราจะทำได้อย่างนี้เลย
ใช่ทำไม่ได้ดูดิไม่
แล้วคมด้วยนี่มันตัดขาดแน่
ถ้าเป็นคัตเตอร์หักไปแล้ว
หากกดทีเดียวไม่รู้นู่นเป็นกองนู่น
ค่ะ <chuckles> อ๋อเหรอ
ทำมาแล้ว
อ๋อนี่นะคะเรียบร้อยแล้ว
ออกหน่อยออกหน่อยนอตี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 
อันนี้ทำไงนะคะ
ให้มันให้ดอกที่เหลือออกหมดเลยเกสรนะ
อ๋อ
นั่น ถึงกลัวจะหลุดได้ยังไงอ่ะนั่นร่วงไง
ต้องมาตี อ๋อ อ๋อมันก็จะมีเกสรมันร่วงอีก
มัน เหลืออยู่ไง
อ๋อ
แล้วก็ตีให้หมด
ค่ะค่ะ
ของตื่นสาจังไปกวาดไม่มีเลยบนบ้านเพราะว่าทุกคนที่เอาไปบางคนเขาทำไม่ได้เกสรไม่หมดนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่คุณภาพเต็มที่แหละแต่ช้าเวลาหน่อย
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะแบบว่าซื้อไปนี่ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ขนาดฟาดอย่างนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องรู้เลยไม่รู้รับรอง เป็นไม้กวาดนุตีก็ไปปลิวไป ไม่รู้กี่อันเลย
ค่ะ
หักมันหักมันอยู่นี่ เนี่ยเขาเอาไว้กว้างไงเขาคิดว่าเขาทำให้กว้างได้เท่าไหร่คนจะซื้อไงเขาก็เนี่ยเขาเย็บตรงนี้ไงพอเย็บตรงนี้มันก็หักได้นี่
อ๋อ ค่ะ มันก็จะบางๆ ค่ะ ค่ะอ๋อ
ไอ้ถ้าขึ้นมานี้ไม่หักแล้ว
อ๋ออ๋อค่ะ
นี่ผูกอยู่ในหมดแล้วก้านไม่มีก้านอยู่ในมันไม่หักนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นอกจากมัน ขาด ก่อนไป
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อยวันวันหนึ่ง
คือ ถ้าในกรุงเทพหนูเห็นเขาจะทำบางมากเลยอะบางทีแบบไม่ได้ใส่แน่นแบบนี้นะคะ
บาง บางบางบางก็นั่นเลยบางแล้วก็เดินจักรก็เดินกับเครื่องกับจักรแล้วจักรเดินได้
ค่ะ อันนี้ อันนี้ปุ๋ยอยากบอกว่าเออถ้า เจอแล้วซื้อเนี่ย100อะสำหรับปุ๋ยว่ามันไม่แพงคุ้มมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยคุ้ม คุ้ม แต่ตอนนี้ตามธรรมดาร้อยยัง3
คุ้มมาก
ปีราคาร้อยนะไม่ใช่ว่า
อ๋อใช้ได้ถึง 3 ปีนะคะเนี่ย
ไม่ขึ้น แต่ ที่นับผูกตามโมก็ผูก70แต่ว่าสายนู้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สายนู้นตามราชก็ไม่เอาต้องไหวอย่างเดียว
อ๋อทางราชภัฏที่มารับเขาก็จะเน้นจะเป็นสายหวายนะคะ
ถ้าสาย ให้เมือง เอาเน้นหวาย ถ้าหวายก็เอาหมดเท่าไหร่ก็เอาหมด
อ๋อ ค่ะค่ะแต่คุณอาบอกว่า
เขาขาย
ทำยังไงก็ไม่พอขายนะ
นั้นไม่พอขายจริงนั่นน่ะก็รอ20มันได้ไม่ได้ที
อ๋อ ตรงนี้นะคะกองเนี้ยเนี่ยที่อาเอาไปเก็บ
เนี่ยเก็บแล้ว
มาแล้วก็มาทำไว้นะคะพักไว้ แล้วก็นั่งทำไปเรื่อยๆระหว่างที่มันไม่มีดอกให้เก็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ซื้อมาเป็นของฝากก็ได้เนาะอ๋อ
ของฝาก ของฝากได้นานดีกว่าซื้อขนมให้อีกเนี่ย
ใช่ใช่ อ่านี่แต่งเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อย นี่ <chuckles>
อ้าว เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยอันนี้
ให้เลย
ขอบพระคุณค่ะพี่ปุ๋ยได้ <laughs> ผ่านได้ผ่านที่บ้านแล้วค่ะ
เออได้กว่าแล้ว
คนเดียวคุณอาบอกว่าถ้าใครนะคะอยากมาเรียนรู้มานั่น
เออ ผูกให้เลย
ค่ะจะสอนให้ทำวิธีทำให้ได้หมดเลยนะคะไม่ห่วงนะคะ
มาเลยไม่หวงวิชาและให้ฟรีสอนให้ฟรีทำ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ที่ปุ๋ยมาเนี่ยเป็นอำเภอจังหวัดสุราษฎร์ใช่ไหมคะอำเภออะไรคะ
มา เออ กาญจนดิษฐ์
กาญจนดิษฐ์นะคะ ตำบล
คลองสะ
ตำบลคลองสระนะคะคุณ
หมู่บ้านสวนปรางภูรินนั่นแหละ
หมู่บ้านสวนปรางภูรินนะคะ
แล้วน้ำตกภูรินเนี่ยงามภูรินนั่น
อ๋อน้ำตก
ป้ายภูรินเขาติดมาตั้งแต่สนามบินนั่นแหละมีป้ายมาตลอดเลย
ใกล้ๆติดน้ำตกภูรินนะคะอ๋อ
ป้ายภูรินน้ำตกมา ลงจากสนามบินสามสี่แยกนั้นก็มีแล้วป้าย
ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณอานะคะคุณอาประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า อ่า
เนี่ยดูนะคะ สวยงามนะคะเรียบร้อย นะคะ นะคะเสมอกันนะคะแล้วก็แน่นมากเลยนะคะแบบ ดอกหญ้าเขาใส่เต็มอะค่ะ แล้วก็วิธีการสานนะคะ เห็นไหมคุณอาสานได้ละเอียดและก็ปานีตมากเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าทุกส่วนเลยนะคะ ทุกส่วนตรงนี้ก็เป็นหวายนะคะแล้วก็ไม้ที่เป็นด้ามจับอันนี้ก็เป็นหวายนะคะ เนี่ยค่ะ